สวัสดีครับไรเดอร์อุบลพาแวะนะครับ วันนี้ว่าหิวน้ำนะครับ ก็เลยแวะที่ร้านคุณเลิศนะครับ ที่ร้านมีอะไรบ้างนะครับ มีน้ำส้มน้ำอ้อย น้ำมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็น้ำตาลสดนะครับ เป็นขวดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้น่าจะน้ำอ้อยนะฮะ เดี๋ยวผมสั่งเป็นแก้วแล้วกัน เป็นแก้วเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นขวดนะครับ ก็เริ่มที่ 35 บาท น้ำตาลสดแก้วหนึ่งครับ ครับ 45 ใช่ไหมครับ 45 ครับ นี่ เป็นแบบสดเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่า หวานอร่อยขนาดไหน
เดี๋ยวพาไปกิน น้ำผึ้งป่า สดๆใหม่จากสวรรค์เลยจ้า ผึ้งนี่แบบโอ้โห
ครับครับรอนี่ใช่ไหมครับ
น้ำผึ้งสดๆฮันนี่แบบ
โอเค นี่ได้แล้วนะครับ น้ำตาลสดใส่แก้วพร้อมดื่ม เดี๋ยวชิมนะครับ น้ำตาลสดแท้ๆเลยนะครับ หวานหอมกลมกล่อมอร่อยนะ ใครแวะมาที่งานครัวคุณต๋อยนะครับ แวะได้ที่ร้านคุณเลิศ อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ